สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 เริ่มต้นกันที่ 11 สตาร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่ย้ายออกแบบไร้ค่าตัวในช่วง 23 ปีที่ผ่านมาครับมีใครกันบ้าง เริ่มจากผู้รักษาประตูครับปีเตอร์ชไมเคิล หลังจากค้าแข่งกับแมนยูไนเต็ดครับตั้งแต่ปี 1991 จนกระทั่งประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดในการคว้าแชมป์ทริปเปิลแชมป์ครับมาครอบครองกับทีมได้ในช่วง 1999 ยอดนายทวารชาวเดนมาร์กรายนี้ครับตัดสินใจย้ายมองหาความท้าทายใหม่ด้วยการย้ายมาร่วมทีมสปอร์ติ้งลิสบอนแบบไร้ค่าตัวในปี 1999 หลังจากนั้นนะครับปีศาจแดงเองก็ดูจะประสบปัญหาในตำแหน่งผู้รักษาประตูอีกหลายปีเลยทีเดียว ต่อมาครับเซนเตอร์แบ็กริโอเฟอร์ดินานด์ครับปากหลังชาวอังกฤษที่ปีศาจแดงได้คว้าตัวมาจากลีดยูไนเต็ดในปี 2002 ก่อนจะประสบความสำเร็จอย่างสูงและก้าวขึ้นมาครอบครองเป็นกองหลังอันดับต้นๆของโลกณเวลานั้นได้สำเร็จครับกระทั่งการวางมือของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันทำให้โอกาสในการลงสนามของเขาลดลงไปมากจนในท้ายสุดครับตัดสินใจย้ายไปร่วมทีม QPR ในปี 2014 ครับแบบไร้ค่าตัวในที่สุด ต่อมาครับเซนเตอร์แบ็กเนมันยาดิวิดครับอีกหนึ่งกองหลังที่ขึ้นชื่อว่าแข็งแกร่งและก็ดุดันที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ครับย้ายมาร่วมทีมในปี 2006 ครับก่อนจะผงาดยึดตัวหลักและยึดตำแหน่งเคียงข้างกับเฟอร์ดินานด์ได้เป็นอย่างไร้ที่ติเช่นเดียวกันกับริโอครับที่ในช่วงหลังมีโอกาสลงสนามน้อยอย่างที่เห็นและก็ถูกปล่อยให้กับอินเตอร์มิลานแบบฟรีๆในช่วงหน้าร้อนปี 2014 ครับ ต่อมาครับแบ็คขวาอันโตนิโอวาเลนเซียครับจากปีความเร็วสูงสู่การย้ายยืนเป็นแบ็คขวาในโอลด์แทรฟฟอร์ดครับ ดาวเตะชาวเอกวาดอร์รายนี้ได้ย้ายมาร่วมทีมในปี 2009 ครับก่อนจะใช้เวลา 10 ปีเต็มกับสโมสรจนกระทั่งหมดสัญญาและก็ย้ายกลับไปเล่นบ้านเกิดแบบไร้ค่าตัวเมื่อปี 2019 ครับที่ผ่านมา ต่อมาแบ็กซ้ายครับเดนิส เออร์วินแบ็กชาวไอวอรี่ที่ค้าแข้งอยู่กับทีมตั้งแต่ปี 90 ครับและก็เป็นตัวหลักในการก่อร่างสร้างทีมได้สำเร็จของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันครับและก็ใช้เวลาถึง 12 ปีครับในสีเสื้อปีศาจแดงจนกระทั่งล่าสุดครับปี 2002 ครับเจ้าตัวตัดสินใจย้ายไปอยู่กับวูฟแฮมตันแบบไร้ค่าตัวในช่วงบั้นปลายอาชีพของเขา ต่อมาครับกองกลางรอยคีนสุดยอดกัปตันพันดุที่ค้าแข่งกับทีมมายาวนานมากกว่า 13 ปีครับ ประสบความสำเร็จกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างสูงร่วมคว้าแชมป์กับสโมสรแทบทุกรายการจนกระทั่งปี 2006 ครับ หลังจากที่หมดสัญญาเจ้าตัวเลือกย้ายไปเล่นให้กับกลาสโกว์เซลติกครับก่อนจะประกาศแขวนสตั๊ดในปีต่อมา กองกลางอังเร เอริราครับมิดฟิลด์ชาวสเปนที่ไปสอยมาจากแอตเลติกบิลเบาครับในปี 2014 ครับก่อนจะกลายเป็นกำลังหลักในยุคที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในกองกลางที่มีดูทรงมากที่สุดให้กับทีมเลยทีเดียวแล้วต่อมาในปี 2019 ครับเจ้าตัวกลับเลือกไม่ต่อสัญญากับทีมและออกไปแล้วก็ย้ายไปอยู่กับ PSG ครับแบบไร้ค่าตัวจนถึงปัจจุบัน ต่อมาครับกองกลางพอล ป็อกบาครับกองกลางจอมเทคนิคที่ทีมได้สอยตัวมาจากยูเว่ครับด้วยค่าตัวสูงสุดแพงครับแต่สุดท้ายครับสโมสรกลับปล่อยให้หมดสัญญาจนได้ย้ายออกจากทีมแบบฟรีๆเป็นหนที่2ครับทั้งๆที่น่าจะยังพอทำเงินมหาศาลกับมิดฟิลด์ชาวฝรั่งเศสรายนี้จนในหลายสื่อยกให้ดีลนี้เป็นหนึ่งในการบริหารสุดผิดพลาดของบอร์ดปีศาจแดงเลยก็ว่าได้ครับ ต่อมาครับกองหน้าอเล็กซิส ซานเชสหัวหอกชาวชิลีครับที่ย้ายออกจากอาร์เซนอลมาอยู่กับแมนยูเมื่อต้นปี 2016 ครับก็ไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้เลยจนกระทั่งในปีต่อมาถูกอินเตอร์มิลานหยิบตัวไปใช้งานและสุดท้ายตัดสินใจยกเลิกสัญญากับปีศาจแดงและก็เซ็นร่วมกับงูใหญ่แบบฟรีๆครับในช่วงซัมเมอร์หน้าร้อนปี 2020 ต่อมาครับเวย์ รูนี่ หลังจากย้ายมาแจ้งเกิดกับทีมตั้งแต่ปี 2004 รูนี่ก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นกองหน้าหัวแถวในวงการในยุคนั้นครับประสบความสำเร็จกับทีมมากมายจนกระทั่งในปี 2017 ครับเจ้าตัวตัดสินใจย้ายกลับไปที่เอเวอร์ตันแบบไร้ค่าตัวเพื่อหาโอกาสในการลงสนามปิดตำนาน 13 หมู่พริวส์แห่งโอลด์แทรฟฟอร์ดในท้ายสุด และกองหน้าครับเป็นชลาตัน อิบราฮิโมวิชอีกหนึ่งในกองหน้าระดับตำนานที่ย้ายไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแม้จะอายุมากแล้วก็ตามครับแต่โชคร้ายในปี 2017 ครับเจ้าตัวได้รับบาดเจ็บหนักจนต้องพักยาวและสุดท้ายครับทีมตัดสินใจปล่อยตัวเขาไปอยู่กับ LA Galaxy ครับในปี 2018 ครับทั้งที่หลายคนมองว่าชลาตันหากฟิตเต็มร้อยยังสามารถถล่มประตูให้กับทีมได้ดูจากในปัจจุบันที่เจ้าตัวเพิ่งคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอากับเอซีมิลานวัย 40 ปีนั่นเองครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับ นี่คือการอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ